กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท ต้อนรับศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งมอบความสุขกับงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า ในวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนนาคราภิรมย์ และกิจกรรมงานทำบุญตักบาตรเสริมสิริมงคล ต้อนรับแสงแรกของปีใหม่ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร มุ่งสร้างบรรยากาศแห่งความสุขและรอยยิ้ม A Land of Smile A Paradise to Explore ดินแดนแห่งรอยยิ้ม สวรรค์ของนักท่องเที่ยว ปักหมุดประเทศไทย สู่ Global Countdown Destination นายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ ผู้ว่าการทททเข้าร่วมงาน เติมเต็มบรรยากาศแห่งความสุข และสนุกส่งท้ายปี ด้วยการแสดงทางวัฒนธรรมไทย การบรรเลงเพลงจากออเคสตรา และการขับกล่อมบรรยากาศ โดยบทเพลงจากศิลปิน และนักแสดง พร้อมกับกิจกรรมร่วมนับถอยหลังก้าวเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการแสดงพลุสุดยิ่งใหญ่
คือจริงๆแล้วเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับ ได้รับรายงานมาว่ารับคนได้ประมาณสักประมาณ ห้าหกพัน คนเท่านั้น แต่วันนี้ วันนี้ เข้าเข้าออกออกเนี่ยเกือบ สองหมื่น แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูดูดูว่าพื้นที่รับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆก็ค่อนข้างจะเต็มเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ไล่มานะครับ ตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มาไอคอนสยาม แล้วก็มาตรงนี้ก็ พื้นที่ทุกพื้นที่เต็มหมดครับ โอ้วิวหลักล้านครับ วิวหลักล้านนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่จริงๆแล้วพี่น้องประชาชนสามารถเข้าออกแล้วก็เดินทางมาได้สะดวกสบายนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ทางทททเองได้รับ โอกาสนะครับ แล้วก็ได้รับอนุญาตได้โดยโดยการขออนุญาตไปนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ดูขบวนเรือแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้รับความอนุเคราะห์มาโดยตลอดครับ คือทั้งไทยทั้งต่างชาติครับ แล้วเราที่เราวางแผนเอาไว้เนี่ยประมาณ หกล้านหกล้านคนเนาะทั้งหมด
ค่ะ
เบ็ดเสร็จ
สี่ล้านสี่กับหนึ่งหนึ่งจุดสอง
สี่อ่าสี่ล้านสี่กับหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดห้าประมาณนั้นนะครับ รวมๆประมาณประมาณหกล้านคนในช่วงของการเขาดาวเฉพาะกรุงเทพนะครับ
เขาดาว สองพันล้านค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะ generate เงินรายได้เข้าประมาณ หกหมื่นสองพัน ล้านในช่วงเขาดาวคืนนี้เท่านั้น คือต่อยอดได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ววัดอรุณก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งในไอคอนของของประเทศไทยนะครับ ที่ ต่างชาติตอนนี้โดยเฉพาะตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรู้รู้จักประเทศไทยผ่านสื่อต่างๆนะครับ โดยวัดอรุณก็เป็นจุดหนึ่งอย่างอย่างโกโกวาที่มาถ่ายก็ วัดอรุณก็ถูกเลือกเป็นจุดหนึ่งที่ที่เป็นเป็นฉากหลังนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ถึงบอกว่าเรามีของดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะ Present ออกไปให้ชาวโลกดูในในมุมมองไหนนะครับ ผมมองว่าการการที่เราเอาสมบัติที่เรามีอยู่มาประยุกต์ใช้ในในสถานการณ์ปัจจุบัน แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับ ไม่ได้ไปทำลายหรือว่าทำทำอะไรที่เสียหายต่ออาวัตถุโบราณนะครับ เป็นการที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรามาถูกทางครับคือเราเราให้โจทย์โดยรวมไว้ดีกว่านะครับ เราให้โจทย์ผมได้มีการประชุมร่วมกับททท แล้วก็สำนักงานททททั่วทั่วโลกเลยนะครับ ว่าปีหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่ สี่สิบ ล้านนะครับ ซึ่งปีนี้เราตั้งไว้ สามสิบห้า ล้านเนี่ยทุกตอนนี้ทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พยายามอย่างยิ่งครับที่จะให้ ได้ถึงเป้านะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเป็นเป้าหมายนะครับ เราก็พยายามอย่างยิ่งที่จะทำทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว จำนวนนักท่องเที่ยวเอง หรือ การใช้จ่ายรายหัวนะครับ สิ่งต่างๆแบบนี้ต้องมาควบคู่กัน ซึ่งตอนนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและททท รวมถึงตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยทุกทุก ทุก ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มความสามารถครับ จริงๆแล้วอย่างปีที่ผ่านมานะครับ ก็มันเป็นผล ที่ได้จากที่ อดีตนายกเศรษฐาไปคุยไว้นะครับ เรื่องของการวีซ่าฟรี อินเดียเราไม่เคยทะลุสองล้าน เราก็ทะลุสองล้านนะครับ อเมริกาล้านหนึ่งแล้วนะครับ ไต้หวันก็ เกือบล้านไปหนึ่งล้านแล้วนะครับ แล้วก็ มาเลนะครับ ที่ท่านนายกเพิ่งไปมาก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งมาเลก็เป็นอันดับสองรองจากจีนนะครับ
รัสเซียก็ new high
อ่ารัสเซียก็ new high คือทุกๆประเทศนะครับ คือนอกเหนือจากการโปรโมทแล้วเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการพูดคุยกันถึงเรื่องของ flight บิน ในเรื่องของการ operate ต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องคุยกันไปในระนาบเดียวกันทั้งหมดครับ ครับ เรื่องนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่ากทมนะครับ แล้วก็ทางตำรวจท่องเที่ยว แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย วันนี้ท่านก็มีการกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกทุกนายนะครับ ตำรวจท่องเที่ยวเองเนี่ยมีไม่เยอะ แต่เราได้มีการประสานแล้วก็ทำงานร่วมกับตำรวจนครบาลและก็ตำรวจภูธรด้วยนะครับ ในเรื่องของ สภาพ หรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยกทมเองก็รับผิดชอบตรงนี้อยู่ด้วยนะครับ ก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่าชัชชาติแล้วว่าจะมีการตรวจเข้มข้นขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเช้านี้เองผมก็ได้มีการ ลงไปเยี่ยมนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่เราก็ไม่ได้อยากให้เกิดนะครับแต่เมื่อมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการดูแลนะครับแล้วก็ ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งในในในต่างในต่างต่างบ้านต่างเมืองครับผมเที่ยวได้อย่างสบายใจครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยผมบอกแล้วครับว่า เราเนี่ยไม่ใช่ถึงไม่ใช่พูดถึงเรื่องของความสนุกสนานอย่างเดียวนะครับความปลอดภัยต้องมาควบคู่กันนะครับไม่ว่าในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินการจราจรต่างๆสิ่งต่างๆแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทำเต็มที่ครับประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ ได้รับการโหวตเป็นอันดับหนึ่งในในหลายๆด้านนะครับแล้วก็เราแล้วก็ภาคเอกชนเองเนี่ยนะครับแล้วก็ทางกระทรวงทางทททเอง ทุก ทุกภาคส่วนเนี่ยพยายามอย่างยิ่งที่จะเอาประเทศไทยเนี่ยมาเป็นหนึ่งใน global countdown destination ให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมมั่นใจว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วนะครับแต่จะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเขามาแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ย รู้สึกว่ามามามาประเทศไทยเนี่ยรู้สึกสนุกแล้วก็เซฟแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันมาควบคู่กันนะครับผมมองว่าสิ่งที่เอกชนทำหรือภาครัฐทำอยู่ตอนนี้เรามาถูกทางมากนะครับ หลังจากโควิดผ่านไปเนี่ยเราเด้งกลับมาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็น new high หมดนะครับแล้วก็ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าคนไทย เราต้องไม่ทิ้งอย่างหนึ่งคือยิ้ม นะครับสิ่งที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย เขาประทับใจในความที่เรามี inner ในความเป็น ผู้ให้บริการนะครับแล้วก็มีความรักแล้วก็ความโอบอ้อมอารีของคนไทยครับ
ก็ในส่วนของเขาดาวนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ Thailand Winter Festival ซึ่ง Thailand Winter Festival ทุกอันต้อง Wonder เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าปีนี้เองตามนโยบายของรัฐมนตรีเนี่ยเราไม่ได้จัดแค่เฉพาะในกรุงเทพเราจัดทั่วทุกภูมิภาค ซึ่งในแต่ละภูมิภาคเราจัดทั้งในส่วนที่เป็นเมืองหลัก แล้วก็เป็นเมืองน่าเที่ยวจังหวัดเมืองน่าเที่ยวอาทิเช่นนะคะที่อีสานตอนนี้เราก็มีที่มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิ ภาคใต้นอกจากภูเก็ตแล้วเนี่ยกระบี่พังงาเรามีจัดมีจัดที่หาดใหญ่ภาคเหนือเนี่ยนอกจากว่าที่เชียงรายแล้วเนี่ยที่เชียงใหม่เราก็มีเชียงรายแพร่น่านซึ่งก็จะจัดทุกพื้นที่ตามอัตลักษณ์ที่ที่โดดเด่น ซึ่งตรงนี้เองล่ะค่ะก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอานิสงส์ผลต่อยอดที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นในทุกๆมิติที่มีความสำคัญและโดดเด่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง Winter Festival ของประเทศไทยค่ะตามที่ท่านมนตรีได้ได้แจ้งนะคะว่าปีหน้าเป็น Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year เราได้มีการเตรียมความพร้อมในทุกๆห้า Grand Grand Festival นี่ก็ถือว่าเป็น Grand ที่สำคัญที่เราต้องมีการจัด และการจัดกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นการจัดกิจกรรมที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวในทุกๆไฮไลท์หรือว่าทุกๆ target market อย่างอย่างเช่นนักท่องเที่ยวจีนมีความสัมพันธ์ไทยจีน ห้าสิบ ปี แล้วก็จะมีการเริ่มที่งานเทศกาลตรุษจีนในส่วนของอินเดียเองตลาดที่ที่เป็นตลาดหลัก เราก็จะมีทั้งดีวาลี เราจะมีทั้งโฮลี่แล้วเราก็จะมีทั้งบอลิวูดบอลิวูดที่จะเข้ามาทำในเรื่องของ film location อันนี้จะมีการจัดใหญ่ในทุกตลาดค่ะ
ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ สองพันห้า หกสิบแปด ผมในนามของรัฐบาลไทยแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกท่านเคารพนับถือครับ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้คนไทยทุกคนครับ มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสำคัญที่สุดอย่าลืมรอยยิ้มนะครับ รักทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
สวัสดีค่ะ